ห่างกันสิบเอ็ดโล ถ้าเปรียบเปรียบเทียบกับเซ็นทรัลก็พอๆกันเลย
กินเสร็จยังเนี่ย เดี๋ยวยาให้กิน
มันกินได้อีกไหมไม่รู้ลองกินดูก่อน
อันนี้ไม่ต้องกินแล้วมันทำให้มันเกิน
อ๋อเหรอเพิ่งรู้เหรอคะ ไข่เจียวก็เหมือนกันแหละ <laughs> กินขนมปังซะดีกว่ารู้อย่างเงี้ย เอาไปเทดีกว่า เสียงแม่บ้านที่ไหนอะบอส หุย อืมน้ำมันหกนะเอาออกไปเลยเนี้ย
โดนอันนี้
ออกไปหน่อยกลัวหกไม่กินแล้วไม่อร่อยเลย ทำไม่ได้เรื่องเลย อุ้ย <laughs> ขวดน้ำ
เสร็จยังเนี่ยไม่อยากอยู่แล้ว
ขวดกูทำเหี้ยอะไรไว้สัตว์เก็บไปดิ
เฮ้ยข่วยปวดหัวปะเนี่ย
ไม่ปวดอะแต่เจ็บคอ ออกมาแล้วบ้านหน่อยคุยแล้วงานงานที่เหี้ยอะไรสัตว์ ยูเค
โอ้ยเกะกะว่ะมึงอะ
ติดต่อนี่แหละครับ เอเจนซี่แหละครับน้องคุยงานอะ <coughs> แต่ถ้าคุยเรื่องส่วนตัวบนเตียงก็ยินดีฮะเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้ยเจ็บคออ่ะ
หมอย
นะ
มียาแก้เจ็บคอ
ใช่เหรอ
อ่าน
กินมันยาเลยใช่ไหม
อืม
ทุกยาที่กูกินน่ะแม่งแย่กว่าเดิมตลอดเลย ไอยาที่หมอแนะนำอ่ะเฮียกูไว้ใจหมอแดกไปแม่ง
เฟลิกซ์ ภัทราเซนหนึ่งร้อยสตาร์
อะไรอ่ะ
กลัวเมียขอญาตเลิกติดตาม
เฮ้ยอะไรอ่ะ กลัวเมียของยาเลยตามว่าผมก็แกล้งกลัวเอาหามันแหละครับ โอ้โหยาเม็ดใหญ่เกินนะไม่ไหวอ่ะ
นี่
โอ้โหกินไม่ไหวแล้วอ่ะ
เร็วๆเถอะไอ้เหี้ย
โอ้เม็ดยังใหญ่ต้องสองเม็ดอ่ะ โอ้โห มันติดคอมันจะเป็นหนักกว่าเดิมนะเว้ย แค่กลืนน้ำเปล่ากลืนไม่ลงเลยตอนเนี้ย อะไร วันนี้กินแค่ยาน้ำได้ไหม
เร็วๆที่ดากูจะไปกินข้าวไปทำอะไรของกูบ้าง
เอายาน้ำก่อน
ไม่
ไม่มัน มันต้องกินอะไรเสมหะก่อนเพราะว่ามันกลืนยาไม่ลง
อันนี้มันนาลายเสมหะมันขมถ้ามึงกินแล้วป่านนี้มึงหายแล้ว
ไม่อันนี้แหละอันนี้แหละทำให้คอลื่นอ่ะเอาอันนี้ก่อนยาน้ำก่อน <coughs> ยาเม็ดโคตรใหญ่อ่ะตั้งสามเม็ดอ่ะ แต่ละยา
มาเร็วๆสิเอาหกแล้วเห็นไหมเนี่ย เออ ห้านี่
ขอทำใจแป๊บนึง เฮ้ยเข้าได้แล้วมี story พอดีเลยน่าจะไม่ว่างกินยาละ
เร็วๆดีดาอย่ามาลีลา
เออเดี๋ยวกินเองไว้อย่างนี้แหละ
ไม่
สัญญาว่ากลับมายา
ไม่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 ตอนนี้เร็วๆอย่าลีลา
สัญญาว่า
ไม่เร็วๆ
มึงออกไปยาสามเม็ดนี้จะหายไป
มึงอยู่ถังขยะดิเฮียเร็วๆดีดามึงก็เป็นซะอย่างเงี้ย
<laughs> พอ พอกูทิ้งเออกูกินอยู่แล้วไว้
ไม่มึงต้องกินตอนนี้มึง
ไว้ใจกูแป๊บแป๊บกูเข้าประเทศอยู่กำลังโฟกัส
ไม่ เราอย่าอ้างได้
เฮ้ยกูกินอยู่แล้วแหละยาแค่นี้
ตอนนี
<laughs> ก็ขอทำใจแป๊บนึง
้
ความใจแป๊บนึง
มันก็เป็นซะอย่างนี้
เออน่าแป๊บเดียว อันนี้อันนี้อะไรนะ
เก็บคอ
เนี่ยอันนี้ก็เจ็บคออันนี้ก็เจ็บคอ
อันนี้ฆ่าเชื้อมันมีหลายอย่างถ้ามึงไปอยู่โรงพยาบาลแล้วมึงแดกเยอะกว่านี้เร็ว
อุ้ย ฆ่าเชื้อไม่เอาเอาเจ็บคออันเดียว
ๆมันต้องกิน
โอ้โห กินยาโคตรเยอะอ่ะ อืมแคสไอ้หน้าเหี้ย มันจะเข้าได้เสลอแคสอีกไอ้ควาย
เร็วๆดี
พยายามอยู่
ไม่อยากอยู่แอร์นานนี่แอร์มันก็เย็นเกิน
เออกูปรับให้ กูกินอยู่แล้วไว้ใจกู เออ เออเดี๋ยวกูกิน
ไม่ไม่เร็วๆได้
โอ้โห กูโตแล้วนะเว้ยกูกินเองได้
มันเป็นอะไรกูก็โดนด่าอีกเร็วๆเหอะลีลาอยู่นั่นน่ะ
เออแป๊บนึง
เฮีย ข้าวยังไม่ได้กินเลยเหอะ
เออ
ก็เหมือนกินข้าวอ่ะเหมือนบอกกินข้าวยังกินได้
ถ้ายาติดคอกูกูโทษมึง เอานะ
เออเร็วๆเหอะ
จุกน้ำอยู่แป๊บนึง
อ้างไปเรื่อยอ่ะเร็วๆดีจะไปทำอย่างอื่นบ้าง อู้ลีลาว่ะดึงปลั๊กคอมทิ้งแม่งเลย
โอเคโอเค โอเค เฮ้ย เหมือนกินข้าวเนาะคำใหญ่
เออ
อ่าหนึ่งเม็ดผ่านไปแล้ว
กินน้ำเลย เขาให้กินน้ำวันละสองลิตรอะถึงคอจะไม่แห้ง
โอเค
มึงกำไม่อยู่ที่มือเลย
กินไปแล้วเม็ดนึง
เอาแม่มือดิ
แม่มือ ไม่มีเช็ดข้าวข้าวหกเช็ดหน่อย
<laughs> มึงกินยังไงข้าวหกอย่างกันวะ กินเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเลยอ่ะ
เช็ดเช็ดดิ
<laughs> หมอย
หืม
เร็ว
เอ้ยแป๊บนึงสิ มันจุกอยู่ในอกอ่ะ เหมือนยามันยังไม่ลงไปต้องรอก่อน ทีละเม็ด โอ้โห ไม่กินยานั้นแล้วนะ ยาจืดๆเดี๋ยวมันจะอ้วก
อะไรก็ไม่กินอะไรก็ไม่กินอะไรของมึงเนี่ยก็เริ่มรำคาญแล้ว
โอ้โหมันจะอ้วกอ่ะ มันจะอ้วกแล้วนะ
เฮียหนูเป็นคนอะไรกูก็โดนด่ากูรำคาญเฮียเร็วๆ
<coughs> มันกินไปแล้วมันแย่กว่าเดิมอ่ะ
มึงจะไม่ต้องแดกอะไรเลยมึงอยู่เฉยๆเนี่ยกูเริ่มหงุดหงิดแล้ว
โอเค
อะไรก็ไม่กิน
เก็บเลยทั้งนั้น
เร็วๆสิวะ
เฮ้ยอย่าทำร้ายร่างกายนะ แจ้งความนะ เอาตีนลงไป เหมือนกินข้าวเนาะ
มึงลีลาไม่อยากให้มันเป็นก็อย่างเงี้ย
โอเคเหมือนกิน เหมือนกินข้าวคำใหญ่ อืม เหมือนมันติดอยู่ในคอเลยอะ
เร็วๆจะไปกินข้าวจะไปทำอะไรเบลบ้างโอ้ย
รอบนี้กินแล้วไม่เจ็บ ไม่เธอแล้วถ้ากินแล้ว ถ้ากินแล้วมันจะไม่เจ็บคอเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรหายปุบปับหรอกมันต้องใช้เวลาทั้งนั้นอะ
หลอกกูอะ กูกินก็ตื่นมาก็เจ็บเหมือนเดิม
มึง เถียงอะเร็วๆเหอะ
เอ้ย
ลีลาอยู่นั่นน่ะ
พาราชิวแล้วพาราชิวแล้วเม็ดเล็กพยาหักครึ่งเอาไหว กูจะเข้าได้วันไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เร็วๆสิ
เอ้ย <coughs> โอ้ ทรมาน
ได้
อย่าเร่งดิ
ถ้ามึงช้ากูจะปิดคอมเลยนะ
เอออย่าเร่งดิ พยายามอยู่เนี่ยเม็ดสุดท้ายแล้ว
กินให้หมดไปเลยเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้เอานี่อีกทีนึง
จะอ้วกจะอ้วกจะอ้วกอันนี้พักก่อนจะอ้วก
อันนี้มันเป็นเหมือนน้ำเปล่าไม่ต้องมาตอแหลหรอก
อุ้ยแต่มันจะอ้วกจริง
มันเหมือนน้ำเปล่า
มันจุกน้ำ
โอ้โหน้ำแค่นี้มันไม่ตายหรอก
โอ้รอแป๊บหนึ่งไม่ได้ยังไงวะ
อ้าว
โอ
เร็วๆเร็วเดี๋ยว้หกเดี๋ยวหก อืม จบแค่นั้นแหละเดี๋ยวยาอมมาให้
หืม มันจืดก็จริงแต่มันมันฉุนขึ้นจมูกเลยอ่ะมันจะอ้วกเหมือนแดกน้ำเกลือโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ตอแหลมากเลย
เชี่ย โอ้ย แน่นอยู่ในอกยิ่งกว่าจะแดกเข้า <coughs> ไม่มีใครเข้าใจหรอกว่าการกินยาลำบากมันเป็นยังไง คนเรามันไม่เหมือนกันอยู่ละ
จะพูดให้มันได้อะไรขึ้นมา
ก็เหมือนที่กูกินเผ็ดไม่ได้แต่คนอื่นกินเผ็ดได้ อืม สมัยเด็กนี่กูจะเล่าให้ฟัง
ไม่อยากเล่าไม่อยากฟัง
เออกูเล่าให้กูดูกูฟังดีกว่าไม่ได้เล่าให้มึงฟังซะหน่อย
อ่ะ กัดไป
กูแดกยาไม่ได้อ่ะ จนกูยอมกินกินที่มันขมๆอ่ะ เอายาพาราไปละละลายน้ำอ่ะขมกูก็ยอมอ่ะเพราะกูแดกยาเม็ดไม่ได้
งั้นเดี๋ยวกูไปละลายน้ำให้มึงอะ
ฮะ ไม่เอา
กินให้หมดดิได้จะได้เปลี่ยนขวดน้ำอะไอ้แก
ไม่เป็นไรไม่เอาออกไปก่อนเกะเกะเกะเอาหมดเลย
เออเอาช้อนมา
นี่ด้วย มีใครเข้าใจเหมือนกูไหมพวกมึงก็ต้องเป็นเหมือนกันแหละ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่อยู่ที่ความคิดเว้ย ถ้าเราคิดว่ามันเหมือนข้าวคำหนึ่งอ่ะ มันก็กลืนลงไปได้อย่างง่ายดายเว้ยแต่เราคิดว่าเป็นยา
ปุ๋ยควาย
มันก็แดกลำบากนิดนึง
ข้ออ้างเยอะ
ต้องยอมคิดว่ามันคือข้าวคำใหญ่กลืนเข้าไปเลยปึ๊บ
ข้ออ้างก็เยอะ
ไม่จริงกูมีปม ตอนกินยาพารามันติดหลอดลมกูไง
ตอแหล
แล้วกูหายใจไม่ออกเอ้ยเรื่องจริงเรื่องจริงไปถามแม่กูได้ ที่กูกลัวยา เพราะเรื่องนี้เว้ย กูกินแล้วมันไปติดหลอดลมอ่ะ แล้วมันติดแบบ แล้วมันหายใจได้แบบ แค่เนี้ย แบบฮึดเดียวอ่ะฮึดแล้วก็ต้องเอาออกอ่ะ แล้วกูต้องปั่นจักรยานไปโรงพยาบาลอ่ะคนเดียวอ่ะ เพราะตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเลยกูอยู่คนเดียว ปั่นจักรยานจากบ้านกูไปโรงพยาบาลอ่ะ ประมาณสิบแปดโลอ่ะ จักรยานอ่ะสิบแปดโลอ่ะ เหมือนมึงดำน้ำอ่ะ จากแบบจากพัทยาไปเกาะล้านอ่ะ เหมือนมึงดำน้ำอ่ะ แล้วมึงโผล่มาหายใจได้แค่วีเดียวอ่ะ นึกภาพออกไหมฟังกูอยู่ปะเนี่ย
ไม่ฟังปัญญาอ่อนไปแล้วนะ
อืมหลอยกูแดกยาแต่ละอย่างไม่หายสักอย่าง เฮ้ย เธออันนี้นะ กินแล้วตื่นมาหายเจ็บคอเลย ไอ้เหี้ย เหมือนเดิม
มันก็ต้องใช้เวลาไหมได้อย่าปากหมา
ไม่แดกซะดีกว่า
เออมึงก็นอนอยู่อย่างนั้นไหมอะไปแล้วเนอะ
อืม โอ้ยเหี้ย ถ้ามันไม่กินยาไม่ต้องไปเล่นบาร์บี้พ่อมึงอะเชี่ยชวนกูไปเล่นบาร์บี้สัตว์กูไม่ได้ติ่มขนาดนั้นไอ้ควายกูเล่นบัลละเอียไอ้โง่ไอ้ทีนี้ปัญหาว่ากูปัญญาอ่อนนะกูไม่เล่นแบบบาร์บี้กูเล่นบัลละเอียเฮียโง่จัด